ครับ
สวัสดีครับผมกุมารทองลูกพ่อพญาเสือ
วันนี้ชั่งพิกัด
119ครับ
เป็นไงมาสอบครั้งแรก
ผ่านครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่โล
3-4 โลครับ
ครับเราซ้อมอยู่ที่
ค่ายมวยพญาเสือครับ
จังหวัด
กาญจนบุรีครับ
ความผู้ซ้อมมีใครบ้างที่นู่นเนี่ย
มีเนี่ยพี่อินทรีทองแล้วก็พวกพี่ๆในค่าย
ก็ซ้อมมาด้วยกันนะเก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
ครับ เดือนได้ครับ
เดือนได้นะ
ครับ
ว่าพรุ่งนี้ต้องเจอใครครับ
ใจเพชรพัชรายิมครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเข้ามายัง
ดูมาบ้างครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
มวยเดินครับมวยเดินครับ
ก็เดินตีเดินจับนะวางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
วงใน ครับ ก็เล่นฝีมือไปครับ
ตามสไตล์เราเลย
ครับ
ล่าสุดชกไว้ที่ไหนนะ
ชกไว้ที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะน็อกยก3
ชนะใครมานะ
เม็กซิกันคุยบางเขาเลย
เม็กซิกันนะวันนี้พรุ่งนี้เขาก็เจอกับ
รุ่นพี่ผมครับใช่ครับ
ทีมงานเรา ก็ไม่น่ามีปัญหา
ไม่แน่ใจครับเรา
แล้วเราอะ
ผมไม่มีปัญหา
เราไม่มีปัญหาแน่ๆ
ครับผม
เป็นไงล่าสุดน้องเขายังไง
ต่อยท้องครับฮุก
เรียบร้อยเลยแล้วพรุ่งนี้มีเหมือนเดิมไหม
แน่นอนครับ
ถ้าเขาเดินมาสุ่มสี่สุ่มห้านี่เป็นไง
เสร็จครับ
เสร็จเลย
ครับ
มั่นใจเลย
มั่นใจ
ช่วงหลังนี่ชนะแพ้มากี่ไฟต์ในช่วงหลังนี้
ยังไม่ค่อยแพ้
ยังไม่ค่อยแพ้ใช่ไหมเพิ่งมาสะดุดก่อนหน้านู้นเองนะ
ใช่ครับ ใช่ครับแพ้เพชรดำ
เป็นครั้งเดียว
ใช่ครับ
ก็สะดุดนิดหน่อยแต่ไม่มีปัญหา
ครับไม่มีครับ
อายุเท่าไหร่ละ
อายุ17ครับ
คนจังหวัด
กาญจนบุรีครับ
ไปปล่อยกิโล
58 59ครับ
เพื่อนเพเราเป็นมวยอะไร
มวยฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อยเท่าไหร่
170
เราชกมวยทั้งหมดประมาณ
40 ครั้งครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ขอบคุณครับไหนครับ
ใจเพชรครับ
ค่าย
ค่ายเพชรรายิมครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
110 119
เป็นไงผ่านไหม
ผ่านครับ
คุมมากี่โลน้ำหนักนี้
คุมมา3 โลครับ
ครับเราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ซ้อมอยู่ราชบุรีครับ
ค่าย
ค่ายเพชรรายิม
ความผู้ซ้อมมีใครบ้าง
มีเพชรเอกครับ แล้วก็เพชรเมืองโอ่ง
ครับผม
เพชรหลักเก้าด้วยครับ
มีพี่ตัวใหญ่ช่วยกันเนาะเก็บตัวมากี่วันครับไฟนี้
ใช่ หลายวันอยู่ครับ
ครึ่งเดือนไหม
ประมาณนั้นครับ
เรา น้ำหนักนี้คุมมากี่โล
แค่3 โลครับ
3 กิโลถือว่าตึงยัง
อย่างครับ
วัดสบายเนาะพรุ่งนี้ต้องเจอใครครับ
กุมารทองครับ
เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายังเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดูแล้วครับ เขามีแข้งขวากับหมัด
ก็มีฝีมือนะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
ครับ
เดินบูหรือว่าดูจังหวะเอา
เราต้องดูอีกทีครับแก้เกมอีกที
ครับผม ล่าสุดชกไว้ที่ไหนนะ
อ้อมน้อยครับ
เป็นไง
ต่อยชนะครับ
ชนะใครมา
ชนะไดนาไมต์ครับ
ชนะมากี่ไฟต์แล้วติด
ชนะ3 ไฟต์ติดครับ
เป็นไงความมั่นใจ
เป็นร้อยครับ
เต็มร้อยเลยอายุเท่าไหร่แล้ว
17ครับ
คนจังหวัด
กาญจนบุรีครับ
ไปปล่อยกิโลนะ
น้ำหนักไปปล่อยประมาณ57 58ครับ
เพื่อนๆเราเป็นมวยอะไร
มวยเข่าครับ
ซ้ายหรือขวาครับ
มวยขวา
สูงร้อยเท่าไหร่
สูง170ครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณกี่ไฟต์ละ
ประมาณ40 50
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ครับ
เป็นไงพรุ่งนี้ฝากช่วยเชียร์หน่อย
ช่วยเชียร์ด้วยนะครับเด็กบางกาญครับ
ครับผมขอบคุณครับ